สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวในการเปิดศึกร่วมลีกอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อหวังคว้าตัวนายทวารจากแอคคริงตันสแตนดีทีมในลีกวันปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับภายใต้การคุมทัพของโซชานะครับตกเป็นข่าวในการเปิดศึกกับทีมร่วมลีกอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมคู่แข่งร่วมลีกเพื่อหวังที่จะคว้าตัวโทบี้ซาวินผู้รักษาประตูอนาคตไกลจากสโมสรแอคคริงตันสแตนลีย์ทีมในลีกวันมาร่วมทีม เป็นที่เข้าใจกันว่าโทบี้ซาวินเนี่ยเคยเป็นอดีตผู้รักษาประตูในทีมเยาวชนของเดอะลาติกส์วีแกนแอตเลติกระหว่างปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ แล้วก็ท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับเอเวอร์ตันเมื่อปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก แต่ยังไม่สามารถก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ได้ แต่ถ้าว่าการที่โทบีซาวินเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มเฝ้าเสาให้กับ แอคคริงตันสแตนลีย์ได้อย่างน่าประทับใจทำให้สองทีมดังจากพรีเมียร์ลีก อย่างปีศาจแดงและก็สาลิกระดงหวังที่จะดึงตัวนายทวารรายนี้ไปร่วมทัพอย่างจริงจังเพื่อเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคต